ไม่
ไหนอ่ะ
จะกล่อม
เฮ้ย
จะกล่อมให้น้อง
เดี๋ยวนะ
จะกล่อม
ไอ้คำว่านอนด้วยอ่ะ
คิดมากนะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไหวไอ้เป็นได้เลยเหรอ
ต้องเราเอาไว้ด้วยกัน ตรงนู้นมันต่างเลยต่าง
นี่เบื้องหลัง
เบื้องหลังการถ่ายข่าวเบื้องหลังการสอบ
การสอบจริง
ใช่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 
จริงๆ
ๆนี่เบื้องหลังการสอบติวเข้ม
เราจะติวกันแบบนี้
ใช้ตักให้เป็นประโยชน์หนูเป็นคนพูดพี่ก้าจะเป็นคนฟัง
โอเคฉันจะวิเคราะห์ให้
ให้อธิบายข้อแตกต่าง
โอเค
หลักๆระหว่างวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้
ถ้างั้นคิดไม่ออก
และวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานความรู้ความสามารถ
ใช่ใช่ โหซึมเลยค่ะอาจารย์
นะ
มันมานี่มันมานี่เลย
<laughs>
นะนักเรียนวัตถุประสงค์แบ่งออกเป็น2อย่างนะคะวัตถุประสงค์เอ้ย3อย่างค่ะมีวัตถุประสงค์ของ
ค่ะประกอบด้วย
ที่อาจารย์ดรจตุรพัฒน์บอกนะคะว่า S K A อะไรนะ
ว่า
K S K S นะ
A
A ใช่ไหม K คือ
ใช่
knowledge มันมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้
ไป
knowledge
K
K คือ skill ค่ะ skill
knowledge S skill A attitude
A attitude หรือจิตพิสัย นะคะ
ผ่าน
องค์ประกอบ
ค่ะ